The Professional by Polo
ทำเด็กเสียเสียงซึ่งประเทศครับ
บ้าเปล่าถ้าไปถ้าพี่เมย์ไปผมก็ต้องไปด้วยดิพี่
ดังตะโกนอีกตะโกนอีกดังอีก
ทำไมอ่ะ
เอาคู่ บ้าเปล่าอย่าพูดอย่างนี้
ไม่ใช่พูดถึงว่าจบซีอ๋อไอ้บ้า
หมายถึงว่าจบซีซั่น
เฮ้ยเราเป็นครูด้วยกันพี่ เราไปจีบลูกศิษย์เดี๋ยวบ้าเปล่า
โอ้โห
เดี๋ยว
โอ้
นี่ไง
นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจรรยาบรรณนะโหล
ตอนนี้ครูดูอยู่เนี่ย แล้วนี่อะไรเนี่ย ของใครอ่ะ
จักรจุน
แต่ว่าจะ อ่าน
โอ้อัดโคตรเยอะอะ
อะไร อัดโคตรเยอะ
ครูเจวอครูไรเสียใจได้ยินไหมเป็นคอสามสองแต่ไม่รู้เป็นความซึ้ง งงฮูฮาแทบจะขึ้นพี่น้ำ
เอาแล้ว
และจะขึ้นสวรรค์ที่ยืนอยู่
แทบจะขึ้น
อ๋อพี่น้ำอ๋อ
โหดมาก
เพลงอะไรอ่ะ
เนี่ยแล้วประโยคสุดท้ายคือฮาบัก
หน่วงไง
What is ฮาบัก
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 ฮาละ
หลักหลัก
ไปพี่
ไปไหว้ปอน
พลังเรามีค่าปะ
เอาจริงแล้ว
พี่ภูอาบน้ำนอนเถอะ
สู้ๆนะ
เนี่ยไปซ้อม
พี่ภูอาบน้ำนอนเถอะ
ดึกมากนะ
เอออาบน้ำ
เดี๋ยวแยกตัวก่อนเจอกันทุกคน
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่มีแรงอีกพรุ่งนี้ก็ทั้ง
ฝันดีน้อง
จานห้ามล้างผมล้างเอง
วัน
แล้ว
น้ำกินหวานกินหวาน
ฝันดีน้องผอมลงก็เนี่ยเราอ่ะ
อุ้ยเปิดมาเห็นเค้กที่รัก
พี่ล้อเล่นเนาะ
เต็มเลยอ่ะ
ซ้อมเมย์ไม่ต้องซ้อมเยอะมากนะดึกแล้ว
พอแล้ว
เดี๋ยวเพิ่งให้น้ำกินก่อน
เริ่มดึกแล้วนะ
ได้ครับเดี๋ยวอีกนิดนึงพอ
อันเนี้ยอันนี้อันนี้อันนี้ไม่ดี
ให้ปอนแม่งเหรอ วี ห้าอยู่ไหนครับ วี ห้า
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ร้องไห้
ไม่รอ
คุณ
ไม่ซ้อมไว้ก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ร้องไห้ไม่มีเสียง
โอ้โห ผมไม่เชื่อ
ผมไม่เชื่อ
พรุ่งนี้ขาดอะไรขาด acting
ผ่าน acting
พรุ่งนี้ acting
ใช้จดหมายคือทำอะไรอีกอะ
แล้วพรุ่งนี้วันแม่ด้วย
เปิดมาเลยน้อง
คืออะไรครับผม
เดี๋ยวนะ
ผมเห็นพี่สะอื้นตั้งแต่เขียนตัวเองละ ใช่ไหม
เปล่าไม่ใช่
เท่าไหร่อะ
แม่
เอมจ้ะเดี๋ยวน้องเอมน้องเอม
ตั้งแต่วัน
สะอื้นตั้งแต่คุยกันแล้ว
ตั้งแต่วันเสาร์
จะเอาอะไร ผมไม่ให้แบตมันไม่มี
ให้นะ ผมไหว้ละ
อะไรผมไม่ให้อุ้ย
โอ้โห
โหพี่เมย์ โหพี่ ทำอะไรเนี่ย
ดูนะเป็นรอยไหม
ไม่เป็นช่างมันเถอะ
ไม่เป็น เฮ้ยแบตหมดจริงเหรอ
ไม่ไม่จริงเปิดดิ เฮ้ย
ติดเครื่องด้วยนะ
โหปิดเครื่องเฉยเลย
แต่ปอนเป็นคนรักษาของดีมากนะ
น้องเอ๋ยรักษาของ หืม
อันนี้ครูครูครูกิน เก็บ
ไม่ต้องดูว่าเนื้อเพลงอะเนาะจำละ จำเนื้อเพลงเนี่ยตอนเนี้ย พี่จำยัง
เดี๋ยวเราจำได้แต่ว่าเพลงนั้นจำไม่ได้
เพลงใหม่นะ
yes เปิดมาเลย
อ๋อแบตมันหมด ว่าแล้วแบตหมด
เดี๋ยวผมไปเอาเอาตรงนี้ปลั๊กไฟชาร์จเลย
ถึงว่า ศูนย์เอ้ยดับแล้วเหรอโอ้
เสียบใหม่เสียบใหม่
ไม่ทัน
เดี๋ยวไปเอาเครื่องนั้นมาด้วยสำรองด้วย ถ้าใส่ได้ก็เปิดเลยนะ
โอเคพี่ เปิดไม่ออกแล้วพี่เมย์
มันชนะ
พี่จำได้ที่พี่ทำโทรศัพท์มันตกกับพี่เตะอะ เหมือนอันนี้เลย แม่งเตะโทรศัพท์มันด้วยบ้าเปล่าโห
ภาพเดียวกันเลย
ได้อยู่ มีการเตะโทรศัพท์ด้วยโห
เขาเรียกลดแรงกระแทก
คนบ้าเลยวะ
เอ้ยไม่ใช่ละ ไม่อีกอันนึง เอานะ อย่าลืมนะตอนร้องท่อนสูงอ่ะคือวันนี้มันมีจุดบกพร่องนิดนึงเว้ยคือตอนร้องตอนแรกอ่ะปอนที่เราบอกให้ทำชิลอ่ะปอนร้องได้เว้ยแล้วท่อนหลังทำเครียดมันเลยร้องไม่ค่อยได้
ใช่เพลงนี้เหรอ เออน้องว่าน้องว่าเป็นเพราะอย่างนั้นใช่ใช่
เออนั่นแหละ แค่นั้นเอง เนี่ยแต่ว่าเราแม่นๆเนี่ยเดี๋ยวใส่ท่อนแรกได้แบบง่ายๆ อะไรอย่างเงี้ย มา เคยรู้สึกไหม เวลาไม่มีใครแล้วจะมองไปทางไหน ไม่มีใครให้พูดจา
ไม่มีเลยสักคน
เยี่ยม
จะหันมามองและเข้าใจ
ดีคุมเมโลดี้ไป
คน คน นี้ที่มันไม่มี อะไร
มา
นี่คือเงา
อยากร้องกับไม้นะ
นี่แหละเงา
จะได้รู้อ่ะ นี่คือความจริงที่ได้เจอรอบหนึ่งหน่อยเจ็บปวดทรมานลึกลงข้างในใจ
ไปวะล่ะ
ไป
โอ้ความเหงา มันช่างเหงา
เออ
มันช่างยาวนานและทุกข์ทน
ช่างมัน
รอคอยใครบางคนมาหยุด มัน
เดี๋ยวหาช่องแป๊บ
จะอีกนานไหม เวลาคงไม่หยุดแล้ว เวลาจะพาคนไหน ให้ผ่านให้พ้นเข้ามาไม่มีเลย
ไม่มีเลย
สักคน
สักคน จะหัน
แล้วว่าเราจะคอยไลฟ์ให้ต้นแหล่ตรงนี้แหละ
มามองและเข้าใจ
คน
คนคน นี้ที่มันไม่มี
อะไร
อะไร
ไป
โอ้ความเหงา
นี่คือเงานี่แรงอะ
นี่แหละเหงา
เออ
นี่คือความจริง ที่ได้เจอ
นั่นแหละชิวกว่านี้
เจ็บปวดทรมาน
โหเจ๋ง
ลึกลงข้างในใจ
โอ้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 ความเหงา มันช่างหนาวมันช่างยาวนานและทุกข์ทนรอคอยใครบางคนมาหยุด มัน ไม่มีเลย
ไม่มีเลย
ไม่มีเลยสักคน
จะหันมามองและเข้าใจ
เยี่ยม
คนคน
นี้เพราะว่ารู้ไหมมันไม่มี อะไร
นี่คือเงา
นี่คือเงา
นี่แหละเงา
นี่แหละเงา
นี่คือความจริงที่ได้เจอ เจ็บปวดทรมานลึกลงข้างในใจ โอ้ความเหงา
โอ้ความเหงา
นี่แหละนะ
มันช่างนาน
มันช่างยาวนานและทุกข์ทน รอคอยใครบางคนไม่
ตอนท่อนสุดท้ายเนี่ย
มัน
ขอหลบ
มันช่างยาวนานและทุกข์ทน มันช่างยาวนานและทุกข์ทน
ลองนะเดี๋ยวท่อน อะไรนี่คือเงา
นี่คือเงา นี่แหละเงา
นี่แหละเงา
นี่คือความจริงที่ได้เจอ เจ็บปวดทรมานลึกลงข้างในใจ
โอเค
โอ้ความเหงา
โอ้ความเหงา
นี่แหละนะ
มันช่างนาน
มันช่างยาวนานและทุกข์ทน
เออ นั่นแหละแต่ว่าล่างนิดนึง
และทุกข์ทนและทุกข์ทน
โอเค
มันช่างยาวนาน
มา
มันช่างยาวนานและทุกข์ทน
ลองดูก่อน
รอคอย
เออ
ไม่ไม่ได้ยินเสียงตัวเองเลยบ้าเปล่า
ไม่อยากให้มันเต็มจนสุดเลย
เก็บเสียงไว้ใช้ไมค์อ่ะ
ใช่อ่ะไปย้ายที่ย้ายถิ่นฐาน
มันช่างยาวนานและทุกข์
วางเปล่าไว้นี่ก่อน
ไอ้ชาร์จแบตไปด้วย ป่ะ
ใช้ไม่ลอย
โอ้ความเหงา โอ้ความเหงา มันช่างนาน
ขออีกสองทีไปซ้อมกับไมค์ก่อน
เดี๋ยวพี่พุ่มเหยียบหลังให้หน่อยนะ
มันช่างยาว มัน
เดี๋ยวเพิ่งสวดมนต์เดี๋ยวรีบเดี๋ยวอาบน้ำเลยจะนอนแล้วเหมือนกัน
มันช่างยาว
เฮ้ยพี่กินเยอะเมื่อกี้พี่กินไส้กรอก
ใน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 
เราต้องโคตรเก็บเสียงไว้อะเพลงเนี้ยไม่งั้นร้องไม่ได้แน่นอน
ในในใน ในในใน
เอาโทรศัพท์มาเลย
ในใน และทุกทน
พี่ชาร์จแบตเลย
โอ้ความเหงา มันช่างหนาว มันช่างยาวนาน
แคนนอนแคนนอนแคนนอน
อะไรแคนนอนพี่
แคนนอนก็เนี่ยที่เราร้องนี่คือเงานี่คือเงานี่แหละเงานี่แหละเงาไงเรียกว่าแคนนอน จำไว้ เป็นความรู้นิดหน่อยเออน้อย
ทำไมเปิดไม่ออก
What
What is it
มันยังไม่ได้เสียบแจ็คมันก็เลยไม่ออก
โอ้ย พี่ไม่ด้วย
Yes sir
Test test test
ไม่ออกยัง
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล test ฮัลโหล test ฮัลโหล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 